จะเล่านิทานเรื่องตามหาฝันในแดนปลาดิบ ณ บริษัทจัดหางานเอกชนแห่งหนึ่ง นางสาวสมเจิดกำเงินสองแสนบาทไปวางปึ้ง เออแต่แต่แต่เงินนี้ยืมมานะ กู้มาคุณนะ เพื่อที่จะเข้าโครงการฝึกงานที่ญี่ปุ่นสามปี ไม่รู้แหละเขาว่ามาอย่างนั้น ตอนเขาไปแนะแนวน่ะ เออเขาว่ามาอย่างนั้น ตอนก่อนเข้าโครงการนางสาวสมเจิดคาดหวังกับเงินเดือนที่ญี่ปุ่นสูงมาก เพราะว่าสตาฟที่ไปแนะแนวบอกว่าการันตีเงินเดือนนะ ขั้นต่ำพื้นฐานนี่ก็คือได้เยอะนะ สี่ห้าหมื่นบาทไทยนะคุณนะ ยังไม่รวม โอ ที ทำเยอะได้เยอะนะ เออ สตาฟก็คือ พี อาร์ ฉ่ำมากนะคะ เปิดรูปที่พักให้ดู เปิดรูปหน้างานให้ดู เปิดรูปแบบ โอ้โห สวยหรูนะคุณนะ จูงใจไง จูงใจ เออ นางสาวสมเจิดผู้เห็น พี อาร์ ฉ่ำขนาดนี้ อุ้ยชีวิตฉันต้องสวยหรูแน่นอนเลย เอาเลยค่ะ กู้เงินสองแสนไปวางปึ้ง ก็ได้บินมาทำงานที่ญี่ปุ่นสมใจถูกต้องตามกฎหมาย แต่แต่แต่เออเออเออสามปี สามปีอยู่ไหนคุณนะ ปีต่อปีมันมีสอบ ลืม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  ไม่ได้อ่านสัญญาจ้างไง อยากมาไม่ได้อ่าน ไม่ได้ดูดีๆไง เซ็นเซ็นเพราะอยากรีบมา มันมีสอบคุณนะ เออ มันต้องให้สอบ สอบให้มันผ่านนะ ถ้าไม่ผ่านก็ฮะ come back to Thailand นะคุณนะ พอนางสาวสมเจิดตั้งสติได้นะคะ คำนวณดูเงินเดือนที่เขาบอกการันตีเนี่ยว่าได้แน่นอน <laughs> มันได้จริงอยู่จำนวนนั้นน่ะ แต่มันยังไม่ได้หักค่าใช้จ่ายไงคุณนะ นี่ขนาดทำ โอ ที แล้วนะ เออ ทำแทบเลือดตาแทบออกนะคุณนะ ไม่คุ้มค่าหาเหวอะไรเลย ตัดภาพมาในส่วนของที่พักนะคุณนะ ยังกะแรนดอม นางสาวสมเจิดคิดในใจ เอ้ยทำไมตอน พี อาร์ มันไม่ตรงปกเลยวะ ชีวิตจริงทำไมเป็นอย่างนี้ ที่พงที่พักยิ่งกว่าสลัมคลองเตยคุณนะ อันนี้ไม่ได้ดูถูกนะ เออ บางคนเขาให้นอนรวมกันนะ สี่ห้าหกเจ็ดคนน่ะ เออ ในห้องเล็กๆ แต่ตอน พี อาร์ พี อาร์ เป็นแมนชั่นไง เออ แม่ไม่อยากฟังเป็นนิทานเลยค่ะ ขอแบบประสบการณ์จริงเลยได้ไหม ต่อ อี พี หน้า